พี่รณรงค์ครับวันนี้เห็นบอกว่าจะเดินทางเข้ามาแจ้งความหมอปลายยังไงบ้างครับ
ก็มาแจ้งความในข้อหาสร้างความตื่นตระหนกแตกตื่นให้กับพี่น้องประชาชนครับผมทนมานานแล้ว ผมตามมาตั้งแต่ตึกสำนักงานอ่ะสตง.ถล่มอ่ะก็ยังพยากรณ์ว่าจะมีแผ่นดินไหวคนไทยก็ตื่นตระหนกแห่ทิ้งบ้านขายบ้านขายช่องย้ายไปจังหวัดที่มันไม่มีแผ่นดินไหว แต่ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีสถานการณ์การปะทะกันของชายแดนไทยกัมพูชามันไม่ได้มีการอพยพ ออกจากถิ่นฐานที่อยู่บ้านเกิดเมืองนอนเพื่อไปอยู่ที่ศูนย์อพยพ มันไม่ได้มีสถานการณ์ตึงเครียดที่ทำให้ชาวบ้านชาวช่องเขานอนไม่หลับผมก็เลยปล่อยผ่าน จนกระทั่ง หลังจากเขาปะทะกันเฮ้ยออกมาพยากรณ์อีกแล้วเหรอ แล้วคนผมเป็นคนบุรีรัมย์ คนที่บ้านนอกเชื่อ แล้วจะให้ผมทำยังไงผมก็ต้องออกมาเตือนด้วยวิธีนี้เพราะคนบางคนน่ะซึ่งส่วนมากเขาเชื่อคำพยากรณ์เขาก็ย้ายเลยการค้าขายในชายแดนหรืออะไรที่มันควรจะต้องเปิดได้ตามปกติหยุดระงับทันทีนี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากคำพยากรณ์คุณจะบอกว่าคนไม่แตกตื่นไม่ได้ คุณเห็นไหมหมอปลายพูด วันหนึ่งตอนเย็นโฆษกกลาโหมกัมพูชาซึ่งผมไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันไหมเอามาอ้างอิงว่าไทยจะโจมตีก่อนทำให้กัมพูชาน่ะในชายแดนอพยพออกคืนนั้นเลยซึ่งผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมนะแต่สถานการณ์มันไล่ลำมาได้ แล้วคนไทยล่ะตื่นไหมตื่น ไม่มีใครอยากอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงภัยการพยากรณ์ออกมาแล้วมีคนเชื่อถ้าคนไม่เชื่อ ไม่เดือดร้อนแต่นี่คนเชื่อ เชื่อแบบมีเหตุผลไหมไม่ทราบแต่วันนี้ วิจารณญาณเราต้องมีเราต้องฟังข่าวจากกองทัพ จากหน่วยงานราชการไม่ใช่ไปฟังข่าวจากหมอดูแล้วตื่นตระหนกกันทั้งประเทศ มันอย่างนั้นไม่ได้ เราเลยต้องมาแจ้งความดำเนินคดีไม่ได้มีเหตุโกรธเคืองอะไรหมอปลายมาก่อนเลย ไม่ได้มีเหตุเลยเพราะถ้ามีเหตุโกรธเคืองคงไม่ใช่มีแค่ข้อหานี้ อันนี้แค่มาแจ้งลหุโทษเรื่องของการ สร้างความตื่นตระหนกแตกตื่นตกใจของพี่น้องประชาชน ค่าปรับเผลอๆจะถูกกว่าค่านอนโรงพยาบาลอีกหมอปลาย
ครับตอนนี้ก็มีประชาชนบอกว่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้มันมีเหตุการณ์แบบที่คำทำนายเกิดขึ้นแล้วหมอปลายมีการแจ้งความกับเราเรามีการเตรียมรับมือยังไงบ้างครับ
ตอนนี้2 วันน่ะไม่เห็นยิงเลย เอาตัวเองให้รอดก่อน ส่วนถ้าจะแจ้งมาแจ้งที่พื้นที่ปากเกร็ดพร้อมสู้คดีครับ มาเลย มาพิสูจน์กันเลยผมจะได้เรียกพญายมมาถามว่า ไปบอกหมอปลายว่าไงหมอปลายถึงได้มาบอกคนไทยอย่างนี้ผมจะให้ออกหมายเรียกเรียกพญายมมาถาม
แล้ววันนี้เราจะแจ้งความในข้อหาอะไรบ้าง
เรื่องของความผิดลหุโทษสร้างความตื่นตระหนกให้พี่น้องประชาชนครับโดยการปล่อยให้ข่าวลือ ลือกันไปลือกันไปคนก็กลัวกันไปถ้าไม่มีใครจัดการ สักทีมันจะมีหมอดูคนที่สองปรากฏขึ้นมา แล้วคุณรับได้เหรอมีพี่น้องประชาชนน่ะที่เขากลัวอยู่แล้วเหมือนคุณไปซ้ำเติมสถานการณ์น่ะ ปกติคุณพยากรณ์ว่านายกจะเปลี่ยนดวงจะเปลี่ยนเป็นคนนั้นคนนี้ผมก็ไม่เคยยุ่งอะไรอ่ะคุณนะ กับพญายมเนี่ยแต่พอมันมีเหตุแบบนี้ โอ้เรา ไปชายแดนมาอย่างเงี้ย หอบเสื่อมานอนแล้วมันนั่งฟังคำพยากรณ์คนมันก็ panic อยู่แล้วมาเจอคำพยากรณ์มัน panic เข้าไปใหญ่ นะมีอะไรจะพูดหน่อยไหมผมพูดมาเยอะแล้ว
เดี๋ยว เห็นวันนี้มีทนายเกิดผลได้มีการโพสต์เรื่องของปี54ไว้ด้วยตอนนั้นมีตัวอย่างมาแล้วเดี๋ยวอยากให้ยกตัวอย่างให้หน่อยครับ
คือในปี54มันก็คือเหตุการณ์ในการเผยแพร่ข้อมูลเท็จเหล่านี้แหละครับก็คือมันมีเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งนะครับชื่อเด็กชายปาบูใช่ไหมครับ ก่อนเขาเสียชีวิตเนี่ยมี เขาบอกเขามีข่าวว่าเด็กคนนี้พยากรณ์ล่วงหน้าได้หลายเรื่องและเขาตายไปแล้ว ปี54พ่อเขาบอกว่า ลูกของเขาก่อนตายได้พยากรณ์เหตุการณ์ไว้ว่าจะเกิดแผ่นดินไหว และเขื่อนแตกซึ่งตอนนั้นมันเกิดเหตุเกิดที่จังหวัดตากก็คือเขื่อนภูมิพลนะครับ เขื่อนแตกจะ ประชาชนจะล้มตายเป็นใบไม้ร่วงมันก็เกิดเหตุประชาชนกลัววิตกกังวลวัน แล้วก็เป็นเรื่องลือข่าวกันไปหมดนะครับจนกระทั่งมีบุคคลที่เขา ทนไม่ไหวกับเรื่องเหล่านี้ก็นำเรื่องไปแจ้งความ แล้วพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการก็ดำเนินคดีไปจนถึงศาลจังหวัดตากศาลก็พิพากษาว่าการกระทำของเขาเนี่ยเป็นการทำปล่อยข่าวหรือว่าเรื่องลือข่าวอันเป็นเท็จที่ให้ประชาชนวิตกกังวลแล้วก็พิพากษาจำคุก15วันปรับ500บาทโทษจำคุกรอลงอาญา2ปีแล้วก็สั่งห้ามพูดเพ้อเจ้อแบบนี้นะครับซึ่งคดีนี้มันเป็นความผิดตามกฎหมายมันมีอยู่แล้วและสิ่งที่หมอปลาพูดมันก็ผิด
หมอปลาย
หมอปลายพูดมันก็ผิด แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ได้รับผลกระทบกับสังคมมากเท่ากับเรื่องชายแดน ใช่ไหมครับชายแดนมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นเรื่องความมั่นคงเป็นเรื่องอ่อนไหวเป็นผลกระทบต่อความรู้สึกประชาชนและความเชื่อมั่นของ การปกครองของความมั่นคงของชาติ ถ้าเป็นในอดีตนะ บางคนอาจจะสงสัยว่าหมอปลายนี่เป็นสปายเป็นสายลับของฝั่งตรงข้ามเราหรือเปล่ามาปล่อยข่าวให้พวกเรากังวลใจอ่ะ สอดคล้องกับการกระแสข่าวทางฝั่งนู้นด้วยอย่างเงี้ยนะครับ โอเคละครับ มันอาจจะ เหมือนเรื่องเล็กน้อยแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เวลาเขาพูดเขาได้ชื่อเสียง แต่ผลเสียกับประเทศกับคนส่วนใหญ่เขาไม่รับผิดชอบ นะครับแล้วก็อาจจะมีคนเลียนแบบแบบนี้อีกและอาจจะมีหมอปลาย1หมอปลาย2รวมทั้ง ถ้าไม่มีวันนี้นะไม่มาแจ้งความวันนี้อาจจะมีการทำนายว่าอาจจะมี เหตุการณ์ร้ายกว่านี้อีกก็ได้ครับซึ่งผมว่ามันต้องปรามกันบ้างครับเรื่องแบบนี้
ที่ทนายพูดมาบอกมีผลกระทบต่อความมั่นคง แล้วเราสามารถเอาผิดในเรื่องของความมั่นคงของประเทศได้ไหมครับ
จริงๆเอาผิดตามพรบคอมได้นะครับพรบคอมมาตรา 14 วงเล็บ 2 เป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งเกี่ยวข้องกับความมั่นคงนะครับ แต่โทษมันสูงขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนเขาจะดำเนินคดีหรือเปล่าแต่วันนี้ผมกับทนายรงมาแค่เตือนแล้วก็ปราม ให้เป็นบทเรียนเฉยๆนะครับไม่ได้ประสงค์จะเอาเป็นเอาตายขนาดนั้น
อย่าลืมนะว่าเราอยู่ในช่วงการประกาศกฎอัยการศึกนั่นแปลว่าข้อมูลชายแดนเป็นข้อมูลความมั่นคงชัดเจน คือถ้าจะดำเนินคดีอ่ะ มันเนี่ยเดินเข้าไปโรงพักก็ได้แล้ว แต่เราเอาแค่ละหุโทษเพื่อต้องการปราม ไม่ใช่ว่าใครจะพูดอะไรไม่ต้องรับผิดชอบเลย
พี่ทนายคะอยากให้เหมือนฝากเตือนหมอดูคนอื่นค่ะเผื่อบางคนทำนายแบบนี้อีกเขาควรจะหยุดไม่ควรพูดไหมหรือว่ายังไงคะ
ถ้าหมอดูท่านอื่นอยากจะทำนายภัยพิบัติการปะทะกันชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากทำนายแล้วพี่นักข่าวส่งคลิปให้รณรงค์ด้วย ไม่เตือน ไม่เตือน ถ้าได้คลิปมาผมมาแจ้งที่โรงพักปากเกร็ดเลย อยากทำก็ทำเพราะตอนนี้มันไม่ช่วงมันไม่ใช่สถานการณ์ต้องมาพูดไง
มีเยอะนะคะ
ถ้าเกิดว่าเหตุมันสงบแล้วคุณอยากจะเป็นเทวดาเป็นผู้วิเศษ คุณพูดไปผมยังรู้สึกว่ายังพอให้อภัยกันได้แต่ไม่ใช่ในสถานการณ์ที่หอบเสื่อผืนหมอนใบหนีภัยสงครามมา รณรงค์เนี่ยอยู่ที่บุรีรัมย์มาก่อนเวลาคนเขาย้ายหนีภัยสงครามไม่ใช่เรื่องสนุกนะ เวลาออกมาเนี่ยทรัพย์สินมีแค่ไหนคือมีแค่นั้นนะครับ ย้ายคือย้ายถิ่นฐานเลยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ต้องมาเรียนด้วยกันอยู่ในห้องเรียน สถานการณ์ชายแดนไม่ใช่อย่างที่คุณพูดง่ายๆนะเวลาที่มันสงบแล้วมันยังมีเชื้อประทุอยู่ไม่ใช่ไม่มี
พี่รณรงค์ครับในตอนนี้หมอปลายก็กำลังนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเราอยากจะฝากอะไรถึงหมอปลายไหมครับ
อยากจะฝากอะไรถึงคนป่วยอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็รักษาตัวหายไวๆนะครับหายไวแล้วก็ เดี๋ยว หายแล้วคงมารับทราบข้อกล่าวหานะครับไม่ต้องรีบมาก็ได้ครับเดี๋ยวพนักงานสอบสวนเขาให้เวลามั้ง ครับ
ถามพญายมด้วยนะคะว่าหายวันไหนนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าพญายมได้บอกท่านหรือเปล่าที่ท่านอ้างอยู่ทุกๆวันนะคะ อ้างพญายมอ้างพญายมอะว่าจะได้โดนดำเนินคดีจาก ผู้ชายผิวคล้ำ
จริงๆแล้วนะผมอ่ะไม่ได้อะไรหรอกถ้ามียานวิเศษมีคุณวิเศษเนี่ยตอนนี้ผมมีปัญหามากผมไม่รู้ว่าทุ่นระเบิดกัมพูชาฝังอยู่ตรงไหน
อืม
ช่วยมากระซิบบอกถามพญายมให้ผมหน่อย แล้วพาทหารไปกวบเก็บกู้ให้หน่อยนั่นแหละครับถ้าทำนายได้จริงผมเนี่ยจะกราบเลย
อืม
ในกรณีที่ไปอ้างอิงถึงจะมีการเปลี่ยนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอย่างเนี้ยมันจะพอไปเป็นหมิ่นประมาทหรือว่าเป็นเข้าข่ายอะไรด้วยไหมครับ
โอ้ยประเทศไทยเราเปลี่ยนบ่อยครับเราอย่าไปแตกตื่นกับข่าวนี้
คือเรื่องเปลี่ยนนายกมันไม่มีผลกระทบกับเรื่องชายแดนความมั่นคงเพราะว่าการเปลี่ยนนายกหรือไม่เปลี่ยนนายกมันก็ไปว่า ตามกระบวนการของมันอยู่แล้วครับสุดท้ายมันก็ต้องเปลี่ยนเลยมันไม่เปลี่ยนมันก็ไม่มีผลเหมือนชายแดน ครับ